คุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ มาจากกรุงเทพนะครับ ซึ่ง มีความฝันนะครับ ฝันถึงเรื่องหลวงปู่สวงไปหาทั้งที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงเลยนะครับ
ใช่ค่ะไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าชื่อดีไซน์นะคะชื่อเล่นชื่อดีไซน์
ก็ ขับสวัสดีครับชื่อ ดีไซน์นะครับชื่อเล่นก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะชื่อเล่น
แล้วก็สวัสดีการบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะครับ นะครับ ก็สวัสดีทั้งสองท่านเลยเนาะวันนี้
ค่ะ
นะคนที่รับฟังอ๋อครับ
ค่ะ
เป็นความฝันยังไงถึงมาหาหลวงปู่ครับ
คือจริงๆแล้วก็คือในฝันนะคะก็ฝันว่าท่านนั่งเคี้ยวหมากอยู่ใช่ไหมคะอยู่ตรงแบบในโบสถ์หรือในที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วในฝันนะคะก็คือถือพานอะไรสักอย่างหนึ่งมีหมากพลูมีธูปเทียนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือพานไว้อยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงหน้าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะที่นี่คือที่ไหนแล้วก็ท่านคือพระอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนในฝันนะคะท่านก็เหมือนแบบท่านบอกว่าให้ขยับเข้ามาใกล้ๆท่านแล้วก็ให้นำพานในมือค่ะให้ใส่คือหนูจำรายละเอียดมากไม่ได้ค่ะคือท่านก็บอกว่าให้ใส่ดอกไม้ให้เตรียมธูปเทียนให้เตรียมหมากพลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ลงไปให้เต็มพานแล้วให้ถือพานเนี้ยค่ะคานเข้าไปที่ท่านใกล้ๆแล้วให้อธิษฐานขออยากได้อะไรอ่ะท่านจะให้ ท่านจะให้เอง แล้ว หนูก็มือสั่นมากเลยในฝันคือหนูก็ไม่รู้ว่าทำไม่ถูกว่าจะทำยังไงแล้วในพานนี้มีอะไรอยู่บ้างหนูก็ในฝันคือมันก็มันไม่ได้รายละเอียดแน่ชัดมากค่ะแล้วจากนั้นอ่ะท่านเคี้ยวหมากอยู่ท่านก็คายหมากอะค่ะแล้วก็มาปั้นให้หนูเป็นลูกกลมๆแล้วท่านก็เอามาใส่มือหนูแล้วท่านบอกว่าให้เอาไป แล้วจำไว้ว่ากูอะชื่อหลวงปู่สวง ถ้าอยากได้อะไรให้มาขอกูกูจะให้ทุกอย่าง เนี่ยค่ะคือความฝันแล้วหนูตื่นขึ้นมา แล้วก็เลยโทรรีบโทรไปหาแม่ว่าแม่รู้จักหลวงปู่สวงไหม แล้วแม่ปรากฏว่าแม่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแม่ก็ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงแต่บังเอิญวันนั้นนะคะก็คือน้าของหนูอยู่ด้วยก็คือน้องสาวแม่พอดีแม่เปิด speakerphone น้าก็ได้ยินน้าก็เลยบอกว่าหลวงปู่สวงก็มีอยู่ไงอยู่ที่ปทุมธานี ชื่อวัดเทพสรธรรมารามอะไรเงี้ยค่ะเป็นวัดหลวงปู่สวงที่เขา ลูกศิษย์เขาไปสร้างไว้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรีบไปในวันนั้น เลยก็คือไปหา
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะก็ไปหาที่นั่น และทีนี้คือตอนแรกรูปปั้นคือหนูไปหนูก็ตกใจมากเพราะว่าเห็นรูปปั้นของท่านแล้วก็รูปถ่ายของท่านคือมันเหมือนกับที่หนูฝันนี่คือองค์นี้เลยท่านนั่งท่านี้แบบนี้เลยหน้าตาลักษณะท่าทางคือองค์นี้เลยที่เราฝันถึงซึ่งมันแปลกมากเพราะว่าหนูเองหนูก็ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนเลยในชีวิตนี้ก็คือรู้แค่ในฝันแล้วก็ได้ยินชื่อท่านแค่ในฝันแล้วก็รีบมาตามหา แล้ว บังเอิญก็คือเราไปถวายสังฆทานเหมือนกันค่ะวันนั้นก็ได้ไปเจอกับหลวงพ่อท่านหนึ่งคือที่นั่นท่านเหมือนแบบว่า หลวงพ่อท่านเนี้ยท่านดูดวงมีคนไปต่อคิวดูดวงอะไรแต่ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจไปดูดวงนะคะก็คือตั้งใจเอาของอะค่ะไปถวายสังฆทานแต่ทีเนี้ยตอนถึงเวลาก็คือเข้าไปกับแฟนสองคนเหมือนกันค่ะก็คือตอนที่ไปถวายสังฆทานค่ะแล้ว หลวงพ่อท่านเนี้ยท่านก็เคี้ยวหมากเหมือนกันค่ะท่านเคี้ยวหมากพอหลังจากที่หนูถวายสังฆทานเสร็จปุ๊บท่านก็คายชานหมากในปากอะค่ะปั้นมาให้หนูเหมือนกันแล้วแฟนก็ขอด้วยแต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้ให้ค่ะที่เหลือท่านคายทิ้งหมดเลย ท่านให้หนูมาแค่คนเดียว
อืม
ค่ะซึ่ง หนูก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับในฝันของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แต่ว่ายังรู้สึกว่าคือคนที่วัดนั้นท่านก็เขาก็บอกกันนะคะว่าแบบจริงๆแล้วหลวงปู่สวงอ่ะท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ท่านอยู่ที่ศรีสะเกษให้ไปหาท่านที่ศรีสะเกษคือหนูก็เล่าความฝันให้ฟังแบบนี้เพราะว่าหนูก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากแล้วบอกกับหลวงพ่อท่านเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่เหมือนในฝันของหนูเลยหลวงพ่อท่านก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบท่านก็รู้แล้วนะตอนนั้นเหมือนท่านก็บอกว่าแบบเออท่านรู้แล้วแบบหลวงปู่มาบอกแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบจากที่ท่านพูดตอนนั้นน่ะนะคะท่านก็เลยบอกว่า มีโอกาสก็แบบให้มาหาหลวงปู่ ที่ศรีสะเกษอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็เวลานะตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยจริงๆแล้วหนูมันก็ผ่านไปค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ คือเพราะว่ามันค่อนข้างไกลแล้วหนูก็ไม่รู้จักคือจริงๆหนูเป็นคนใต้นะคะอยู่ทางใต้เลยไม่เคยขึ้นมาทางอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยแบบ
อืม
เราแต่ว่าเราระลึกนึกถึงหลวงปู่ตลอดเวลาเลยนะคะก็แบบ พยายามแบบหาเวลาอยากจะมาหลายครั้งแล้วจนเมื่อวานตัดสินใจอะค่ะว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราจะขับรถกันจากกรุงเทพเลยตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะตอนเที่ยงคืนก็ขับมา แล้วก็มาเจอที่นี่คือที่หลวงปู่ท่านละสังขารนะคะคือโดยบังเอิญมากเพราะว่าป้ายมันเล็กมากเลยจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ตั้งใจมาหรืออะไรก็ คงจะไม่เจอแต่ว่าก็พอมาปุ๊บแล้วก็ได้ถวายว่าวให้หลวงปู่ได้ขึ้นว่าวก็คือมาทันพอดีแล้วก็ แบบมาเจอ หลวงพี่เนาะพาแบบได้ถวายสังฆทานแล้วก็พาทำพิธีไหว้หลวงปู่ขอขมากรรมต่อหลวงปู่อะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ รู้สึกโชคดีคือทุกอย่างมันมาแบบเหมาะสมเหมาะเจาะตรงเวลาพอดีเลย คือเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จด้วยเพราะว่ามีเรียนออนไลน์ค่ะก็ฟังมาในรถจนพอมาถึงที่นี่ปุ๊บตัดการเรียนออนไลน์ทิ้งแล้วก็รีบลงมา
ครับนี่ก็คือ
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเนาะเหมือนกับหลวงปู่จัดไว้เรียบร้อยพร้อมทุกอย่างที่นี่ไม่มีพระอยู่นะแต่หลวงพ่อพระก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะคือหนูแปลกใจมากจริงๆเตรียมสังฆทานเพื่อจะเอาไปถวายที่วัดไพรพัฒนา
อ่า
นะคะก็คือเตรียมสังฆทานจะไปถวายที่วัดนู้นแต่ว่าเอ๊ะลงมาเห็นได้ยินเสียงหลวงพี่นำอีกกลุ่มหนึ่งสวดอะไรเงี้ยบอกเอ้ยมีพระที่นี่ด้วยดีเลยเราจะได้แบบถวายสังฆทานที่นี่คือ มาถึงแบบทุกอย่างมันแบบถูกจัดสรรไว้พร้อมหมดแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ โดยเฉพาะว่าวใหญ่ที่สุดที่ทำที่นี่ก็ทำที่จริงถวายวันไหนก็ได้แต่ว่า เวลาไหนก็ได้แต่ว่าเวลาเหมาะเจาะพอดีเป๊ะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมาถึงคือ แบบ
กำลังเดินออกไป
เขาก็เรียกว่าแบบมาช่วยร่วมถวายว่าวด้วยกันมาอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มอื่นๆเขาก็คงไม่ได้แบบมาชวนเรามาจอยด้วยหมายถึงว่ามาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราได้ร่วมแบบติดเงินตรงว่าวได้ถวายไปด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นความโชคดีจะเรียกว่าบังเอิญหรือแบบปาฏิหาริย์ดีก็ไม่รู้นะคะ
เป็นช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับว่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับกับญาติธรรมแล้วอย่างหนึ่งที่สะดุดใจที่สุดก็คือตัวเลขว่าว ตัวเลขว่าวเนี่ยพิทัศน์เจ้าของกระท่อมเจ้าของพื้นที่เขาดูแลอยู่เนาะเขาก็ฝันว่า มีเจ้ามาบอกหรือฝันเห็นเจ้าเนาะ เลข65และเปิดทะเบียนเบอร์โทรที่ให้เมื่อกี้นี้สองท่านเลยนะ ลงท้ายด้วยเบอร์อะไรฮะ
ลงท้ายด้วย456ค่ะ
456แล้วก็ทางนี้ฮะลงท้ายด้วยนะฮะ
456
456เหมือนกัน ทำไมมันตรงกันขนาดนี้ นั่นแหละ456เหมือนกันแล้วก็เลขว่าวก็456มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ย456ทั้ง แล้วก็ ที่ยังอยากจะถามก็คือหลวงปู่ไปเข้าฝัน อยากเลขที่คอนโดอะไรนะ
ห้อง817ค่ะ
17นะครับ817ห้วย เลขออกวันที่17ก็เลขสวยเหมือนกันกับเลขวันนี้ว่าวก็มี17นะความยาวนะความยาวอะไรนะพี่
317
หนึ่งอะไรความยาว 217
317 217 317
นะ 217นะฮะ217นะความยาวของว่าวเมื่อกี้นี่นะ ก็ยังมีอยู่นั่นแหละโอ้ นี่ฮะเนี่ย ไม่เชื่อให้ดูเป็นหลักฐานเลยเนี่ย217ในความยาวดูฮะนี่ ตรงเป๊ะเลยฮะเห็นไหมฮะ
อืมค่ะ
217ตอนนี้จะถามต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะว่า หมอเขาเรียน หมอเนาะเป็นสายไหนครับ
คือจริงๆจบแพทย์ทางเลือกนะคะก็คือแผนไทยแผนจีนแล้วก็แผนอินเดียก็คือรักษาเกี่ยวกับแบบ
แผ่นละ
ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกอะค่ะก็คือเราจะเน้นใช้ สมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมนะคะแทนพวกเคมีบำบัดหรือพวกยาเคมีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้เหมือนถึงว่าร่างกายของเราเป็นตัวแบบรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่อยากใช้ยาเคมีค่ะ ประมาณนี้
ครับนั่นคือหลวงปู่สวงท่านชอบแบบนี้ ท่านมีท่านรักษาคนด้วยหนึ่งด้วยเวทมนต์แล้วก็ด้วยธรรมชาติด้วยยา เนาะอ๋อ
ก็คือเน้นธรรมชาติบำบัดค่ะ
หลวงปู่สวงเคยให้ไป น่าจะให้ช่วยรักษาคนแบบนี้ท่านอยากให้มา มากกว่าให้มาศึกษาที่นี่ที่นี่เพราะหลวงปู่สวงมียาเยอะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่
ตอนนี้เรียนปริญญาโทก็เรียน anti aging อะค่ะก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัยก็คือการดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในเหมือนกันนะคะก็คือการรักษาโดยทางธรรมชาติเหมือนกันเน้นการใช้เคมีให้น้อยที่สุดอะค่ะ ก็จะเป็นอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรามาดูแลตัวเองในแต่ละวัน
อ๋อ มีอะไรจะบอกหลวงปู่สวงไหมครับว่าถ้าจบไปอยากทำอะไรเพื่อหลวงปู่สวงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วในใจคือตั้งใจจริงๆก็คืออยากจะเปิดคลินิกอยู่แล้วค่ะเป็นคลินิกเป็น wellness เป็นคลินิกสุขภาพก็คือเป็นการรักษาแบบองค์รวมเลยอะค่ะเป็นแบบทางเลือกหนึ่งแล้วก็อยากจะรักษาพวกโรคเรื้อรังก็คือถ้ามีโอกาสก็คืออยากจะรักษาคนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้อะค่ะก็คืออยากออกตามชุมชนอยากช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา และคำแนะนำสำหรับคนที่สนใจในการดูแลสุขภาพในรูปแบบใหม่แล้วก็ดูแลให้เหมาะกับตัวเองอะไรค่ะอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวก็จะเป็น คนที่ดูแลจะดูเกี่ยวกับแบบว่าชีพจรเกี่ยวกับธาตุกำเนิดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็คือดูแลให้เหมาะสมกับแต่ละคนไปอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะ แบบขอบารมีของหลวงปู่ด้วยเหมือนกันค่ะก็อยากให้ท่านช่วยในการที่ให้เราได้รักษาคน ให้เขาได้พ้นทุกข์หรือว่าหมดกับความเจ็บปวดอะไรเหล่านี้ค่ะได้ทุเลาเบาบางหรือว่าหายไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมบอกเบอร์โทรถ้าบอกเบอร์โทรไม่ได้เรียนแน่นอน ตอนนี้ยังเนาะ <laughs> ถ้าบอกไปนี่สงสัยไม่ได้เรียนแน่นอนคนโทรไปปรึกษาเยอะเนาะ ครับก็ต้องขอ
ก็ รู้สึกโชคดีครับก็ไม่อยากตอนแรกที่แฟนโทรมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยฝันถึงเนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมก็แบบไม่ได้เชื่อเพราะว่าแบบเอ๊ะมัน
จะมีอยู่ใช่ไหม
จะมีอยู่จริงอะไรแบบนี้เหรอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้ไปเจอท่านที่วัดก็แบบมีอยู่จริงแฟนเขาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยท่านนั่งแบบนี้เลยแบบท่าน คายคายหมากมาให้แล้วก็ตอนพอไปถึงเจอหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อคายหมากมาให้เนี่ยมันก็หลายๆอย่างเนี่ยแบบ ถ้าไม่
คืออยากได้มากแต่ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ประสบด้วยตัวเองเนี่ยก็แบบ
ไม่รู้ว่ามีจริงใช่ไหม
เชื่อแบบใช่ไม่รู้แบบมันมีจริงแบบนี้ครับ
อืม
ใช่ครับประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าแบบ ศรัทธาท่านมาก
ศรัทธาท่านมาก
ใช่ครับ
เคยได้ยินว่าหลวงปู่สวงจะมีร่างที่ท่าน ร่างเล็กเนี่ยจะมีอยู่ประมาณที่เขาเล่าฟังนะอันนี้คือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ร่างเล็กของท่านเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ108ร่าง แต่ร่างใหญ่จริงร่างใหญ่จริงๆถึงขนาดจำบุคคลได้หมายถึงว่าคนสนิทจำได้คืออยู่ประมาณ9 อยู่ประมาณเก้านะ แต่นี้ไม่รู้อยู่ตรงที่ไหนบ้างนะครับ ทิศพันธ์กำลังตามดูอยู่ แต่ว่าทิศพันธ์ก็ไม่กล้าเปิดเผย เพราะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ รู้เฉพาะคนเนาะ แต่ที่เห็นก็อาจจะเป็นใช่ด้วยเนาะ แล้วก็เป็นต้องขอบคุณมากเด้อที่ให้ความรู้นะ เป็นวิทยาทานนะ
ค่ะ
ทางคุณหมอ
ส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าทุกอย่างที่เล่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปาฏิหาริย์หรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้ณวันนี้เวลานี้อยู่ที่ตรงนี้อะนะคะก็วันนี้พอได้มาเจอแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกศรัทธาท่านมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ขอขอบคุณ
จ้า ครับสาธุสาธุ
มากๆด้วยค่ะสาธุ
นะงั้นก็ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ขอเป็นสะพานบุญเผยแพร่เนาะเพื่อให้เป็นแนวทางของหลวงปู่หลวงปู่อยากให้เผยแพร่เพราะว่า มาตรงเวลาเป๊ะๆทั้งขึ้นว่าวทั้งคุณหมอมาเดินทางไกลมาเป๊ะพอดีเลย ที่จริงไม่มีรถสักคันทำพิทัศน์ดูว่าพอมาปุ๊บเนี่ยมีคนมาช่วยขึ้นว่าวพร้อมใช่ไหมหลวงพี่มีพร้อมเลยโดยที่เราไม่ได้นัดหมายกันทุกคนเนี่ยไม่เคยนัดหมายมันมาก่อนนะ นี่คือเป็นบุญมากเลยเนาะ ครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับขอให้เฮงรวยๆ นะครับวันนี้วันครูก็อย่าลืมครูนะครับอย่าลืม17กันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืม65กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยกันทั้งหมดเนาะสาธุขอบคุณครับผมสาธุสวัสดีครับผม